มาเล่าถึงสมัยตอนเป็นเด็กแล้วกัน สมัยเป็นเด็กเนี่ยจะเติบโตที่ทางภาคอีสาน จังหวัดหนึ่งของทางภาคอีสานเนาะ ย้อนอดีตสมัยเป็นเด็กว่าช่วงอายุ 8 ขวบ 9 ขวบ 10 ขวบเนี่ย ชุมชนที่ไปอยู่มันก็ค่อนข้างที่จะชนบท ยังเป็นถนนลูกรัง ในหมู่บ้านก็เป็นลูกรัง คือการรับรู้อะไรเนี่ย เราก็จะรับรู้จากทางทีวีเท่านั้น ข่าวสารอะไรต่างๆ แล้วก็นั่งดูทีวี แต่ก็แปลกนะ แปลกแปลกเหมือนกัน ทั้งๆ ที่เด็กทั่วประเทศอะอยู่คนละที่ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละภาค แต่การละเล่นกลับเหมือนกัน มีการละเล่นเหมือนกัน มีการละเล่นที่คล้ายๆ กัน พูดถึงการละเล่นละเล่นหนึ่งของเด็กๆ สมัยนั้น ช่วงหน้าหนาวแบบนี้แหละ มันก็จะมีการทำว่าว เด็กสมัยนั้นอ่ะ ยังไงก็ต้องทำว่าวเป็น ถ้าทำว่าวไม่เป็นมันก็จะมีว่าวอันละบาทมาขาย <laughs> ทันไหม ทันไหม ใครทันไหม ว่าวอันละบาท คือว่าวอันละบาทเนี่ย มันจะเป็นว่าวกระดาษแก้ว ว่าวกระดาษแก้วเนี่ย เวลาเราวิ่งขึ้นไปเนี่ย มันจะขึ้นได้ไม่สูง เพราะว่ามันเป็นแค่กระดาษแก้ว แล้วก็ไม้ไผ่บางๆ อะ เรื่องการทำว่าวเนี่ยไม่ต้องห่วง ทุกคนทำเป็น แต่เราเป็นเด็กเราก็จะทำว่าว ว่าวมันก็จะมีว่าวอีลุ่ม ตอนนั้นมันก็เรียกว่าวอีลุ่มเนี่ย มันจะเป็นลักษณะยาวๆ โค้งๆ เนี่ย มีคันตรงโค้งๆ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยม เป็นหัวมัน โค้งๆ ลงมาก็จะเป็นปีกมัน แล้วก็มีหาง ว่าวอ่ะ มันจะต้อง balance กันทั้งหัว ทั้งตัวและหางปีกเนี่ยต้อง balance กันหมด ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อกระดาษแก้ว มันจะมีผ้ายางอ่ะ เขาเอาไว้คลุมอะไรสักอย่างเนี่ย เก่าๆ อะไรก็หามา ก็หามาได้ พลาสติกใสหนาๆ นิดนึงอะ ถ้าเปรียบเป็นถุงขนมสมัยนี้ที่เขาใส่พวกขนมไทยๆ อ่ะ ข้าวที่เขาทำเป็นแบะๆ แบะๆ แล้วทอดแล้วโรยน้ำตาลอ่ะ ก็จะเป็นถุงที่ใส่พวกป๊อปคอร์น ใส่อะไรพวกเนี้ย ถุงหนาๆ มันจะประมาณนั้น แต่เราก็จะใช้พลาสติกที่มันเป็นผืนใหญ่ๆ เอามาแปะ เอาโครงว่าวไปทาบ แล้วก็ตัด ตัด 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 มีปีก ตัดเผื่อปีกพับ ทับกับตัวลำไม้ตัวโครงว่าว แล้วก็ใช้ไฟ แตะ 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 ใช้ความร้อนแตะ แตะ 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 เพื่อให้มันยึดติดกับโครงว่าว แล้วก็เจาะรูใส่สายคล้องเชือก พอได้คล้องเชือกนะเป็นรูปว่าวมาก็ลองโยงดูอะ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ทำท่าเนี่ย วิ่ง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 ดูว่า ไอ้ตัวว่าวมันมีสายทางไหนบ้างเนี่ย สมมตินี้เป็นตัวว่าวนะ พอวิ่งต้านลมดูอะมันเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าหัวมุดหรือว่ามันตั้งแบบต้านแบบนี้ดีถ้าต้านแบบนี้ดีอะแสดงว่ามันโต้ลมแล้วมันจะขึ้นไปได้สูงแต่ถ้ามันเอียงซ้ายมันก็จะตกเอียงขวามันก็จะตกถ้าหัวจมมันก็จะพุ่งโหม่งโลกอะไรเงี้ย เราก็จะมีการ balance ปั๊บ ถ้าเกิดมันหนักซ้ายหนักขวายังไงเราก็จะใส่หู ใส่ปีกก็จะเสริมถ้าเกิดมันหนักฝั่งนี้หน่อย คือตอนเรามัดอะทำปีกมันมัดหัวมัดอะไรเนี่ยเราจะใช้สายตากะ ใช้สายตากะอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรวัดไม่มีแบบ วิศวะหรือว่าฟิสิกส์อะไรทั้งนั้น คือสายตากะล้วนๆพอเอามาวิ่งดูหนักฝั่งไหนแล้วก็เสริมอ้าวฝั่งนี้เบาเว้ย วิ่งไปเอียงขวาอ้าวซ้ายเบาเสริมเสริมเสริม รู้สึกว่าหัวหนักไว้หน่อยเอาหัวหนักใส่หางเนี่ยเพราะว่าลักษณะ ถ้าหางเบานะมันจะสายอย่างนี้ ว่าวมันจะสายอย่างนี้เนี่ยสายอย่างนี้เราก็จะล่วงแล้วใส่หางมันจะได้พุ่งขึ้นอย่างนี้เวลาวิ่ง ก็ลองดูพอลองงี้ปั๊บเฮ้ยโอเคว่ะ เดี๋ยวก็ลองไป วิ่งดูว่าจะเป็นทุ่งนาบ้าง ป่ามันที่เขา ช่วงเนี้ยช่วงธันวาเนี่ยเขาก็จะ กู้มันภาษาอีสานเขาจะเรียกกู้มันเก็บมันเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็บางทีเราก็จะไปไล่ข้างๆสวนมันข้างๆบ้าน ไปทุ่งนาบ้าง ไปเล่นกัน ก็จะมีคนหนึ่งถือว่าวไปเชือกมันจะต้องมีเชือกโยงว่าวเนาะเชือกเนี่ยอันเนี้ยเราต้องลงทุนซื้อ ตามร้านขายของชำก็จะมีเชือกไนล่อนเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นมัดเป็นมัดมาขายแล้วกันอะ แล้วแต่ว่าความยาวมันจะกี่เมตรกี่เมตรอาจจะ100 เมตร200 เมตรก็ว่าไปเนาะส่วนมากก็ จะใช้เชือกประมาณ100 เมตรกันนี่แหละก็ซื้อมา20-30ก็ว่าไป จำไม่ได้ละว่ากี่บาทตอนนั้นแต่ก็ต้องมีไอ้เชือกเนี้ย แล้วก็ไปโยงมาวาดเป็น ตรงตัวว่าวเนี้ยมันก็ต้องโยงเชือกมาแบบนี้แล้วก็เอาเชือกที่เราจูงว่าวเนี่ยมามัดต่ออีกทีนึงกะ balance ให้ดี พอ บรรยากาศหน้าหนาวมาลมมันก็จะพัดแบบ เฮ้ยเป็นเสียงลม ปะทะหน้าปะทะ ตัวเรามันก็จะเย็น แบบผิวแห้งๆปากแตกขาลายอะไรเงี้ย ก็ไปปล่อยให้คนหนึ่งถือตัวว่าวไปทาง สมมติลม เดี๋ยว ลมมันต้องพัด คือเราต้องให้มันโต้ลมอะ เราดึงโต้ลม สมมติลมพัดเข้าหาหน้าใช่ไหม ว่าวต้องหันไปอย่างนี้ ลมพัดเข้านี่ เนี่ย ลมตีเงี้ย แล้วก็ดึง เหมือนเครื่องบินอะ ประมาณนั้นเลย เราเนี่ยเก่งผลิตเครื่องบินกันตั้งแต่เล็กเลยนะเนี่ย <laughs> แต่บินคนละแบบ พอลมมาแบบพัดทุ่มๆ คนหนึ่งจับก็ เอายัง เอายัง เอายังอ่ะ พอลมมาเอาเลย ไอ้คนส่งกับส่งพุ่งขึ้นไป ไอ้คนที่จับเชือกโยงนี่ก็จะต้องวิ่ง วิ่งแบบวิ่งเลยครับ <laughs> วิ่ง วิ่งคือแบบวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอะ เพื่อที่จะให้มันมีความเร็วในการให้ลมมันยกตัวว่าวอะ เพียงพอให้แรงลมมันความเร็ว แล้วก็ลมที่ปะทะเขาเนี่ย ให้มันแรงพอที่จะยกตัวว่าวขึ้นไป ช่วงเนี้ยถ้าเกิดลมไม่แรงพอมันก็จะตก แต่ถ้ามันสามารถไต่ระดับขึ้นไปได้ ขึ้นไปมีลมข้างบนไต่ระดับ แล้วมันทรงตัวอยู่ได้ นั่นเขาเรียกว่าติดลมบนนะฮะ ว่าวติดลมบน ถ้ามันติดลมบนแล้ว เราก็ไม่ต้องวิ่งละ เราก็ยืนถือเชือกโยงเฉยๆ มันก็จะตึง แล้วก็ชักว่าวแล้วก็แบบนี้ไง เนี่ย ชักว่าว <laughs> ชักว่าวอยู่เงี้ย ไม่ทำอะไรอะ นอนกระดิก นอนกระดิกเท้าอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ทำมือเงี้ย <laughs> แล้วก็นั่งดู แหงนดูอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็ยืนก็เฝ้าว่าวไว้ <laughs> ทั้งวันอยู่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> เป็นเด็ก อันนี้ก็เป็นการละเล่นละเล่นหนึ่งตอนสมัยเป็น